ครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการทำลวดนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับผมหรือว่าเชื่อมต่อกับ ISP นะครับผมมันจะบัดกรีง่ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเตรียมลวดก่อนบัดกรีนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวน้ำยาประสานก่อนนะครับ เทคนิคนะครับเราก็ตัดลวดต่อลายนะครับ ให้มันขนาดประมาณ สั้นกว่านิ้วชี้เรานะครับผมจะวัดอย่างนี้เลยนะครับผม อย่ายาวเกินนิ้วชี้นะครับ ถ้าทำลวดยาวมากๆ มันจะต่อเจอยากนะครับ หรือต่อเจออาจจะเขียนไฟล์ช้านะครับผม แล้วก็ทำลวดให้มันได้ประมาณนี้นะครับ สักครึ่งนิ้วชี้ก็ได้นะครับ หรือจะอาจจะเลยๆมานิดหน่อยก็ได้นะครับ ดูความเหมาะสมด้วยนะครับ ว่าบอร์ดเรา มันจะบัดกรีในลักษณะไหนนะครับผม อย่างผมจะบัดกรีในบอร์ด A5S ผมก็จะใช้ลวดประมาณนี้ ครึ่งนิ้วชี้นะครับผม ประมาณนี้สั้นยาวก็ ไม่ต้องเท่ากันทุกเส้นก็ได้นะครับ เรากะกะเอานะครับ แล้วก็ตัดได้เลยนะครับ เราก็จะมาเตรียมลวดนะครับ เพื่อบัดกรี ผมก็จะใช้ลวดเบอร์นี้นะครับ เบอร์ 0.09 มิลนะครับ ลวดนี้จะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ จะพอดี ถ้าถามว่าใช้ลวดเล็กกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ แต่มันจะขาดง่ายนะครับผม ถ้าเป็นงานต่อลายงาน ISP นะยิ่งลวดเส้นใหญ่ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใหญ่ใหญ่ถึงเส้นตะกั่วประมาณนี้ไม่ได้นะครับ ก็เอาใหญ่พอประมาณนะครับผมสัก 0.1 อย่างนี้ พอดีครับผม 0.09 ก็ได้อย่างที่ผมใช้ อันนี้เล็กไปลวดแบบนี้เล็กมากนะครับ ไม่แนะนำอันนี้คือมันเป็นลวดแบบนี้มันแทบใช้ในงานต่อลายไม่ได้เลยนะครับลวดพวกนี้เขาเอาไว้ต่อใต้เม็ดนะครับต่อใต้เม็ดต่อใต้เม็ด eMMC หรือว่าเม็ดแนนอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนด้ายเลยนะครับ เล็กกว่าด้ายอีกนะครับ อันนี้ขนาดมันจะอยู่ 0.03 นะครับมิลนะครับ เล็กมากนะครับ เล็กกว่า ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวเรานอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูวิธีกันเลยนะครับ เราก็ ใส่น้ำยาประสานก่อนนะครับ บีบอย่างนี้เลยนะครับ ของผมจะทำอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่า มันก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่สูตรแต่ละคนนะครับ ผมจะทำไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะใช้ประมาณนี้ เห็นหรือเปล่าใช้น้ำยาประสานอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดหัวแรงนะครับผม หัวแรงนี่ก็ผมจะใช้ 350 ยืนพื้นตลอดเลยนะครับ ทั้งงานเปลี่ยนก้นแล้วก็งานบัดกรีนะครับ ผมจะใช้เท่านี้ตลอดเลยนะครับ ยกเว้นงานตีกาว ถ้างานตีกาวนี้จะความร้อนเยอะหน่อยครับผม แต่มันก็เคยชินด้วยแหละนะครับ ที่ใช้ความร้อนประมาณนี้นะครับ บางคนเขาก็ แล้วแต่จะใช้นะครับ มันแล้วแต่สภาพห้องเราด้วยนะครับ บางโต๊ะซ่อมบางห้องเขาเปิดแอร์เราก็ต้องได้ใช้ไฟหัวแรงที่มันเยอะๆหน่อยนะครับสัก380 400อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะทำอย่างนี้นะครับปาดหัวแรงมา ให้มันมีก้อนอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หยิบลวดมาไว้ หยิบลวดมาหนึ่งเส้นอย่างนี้นะครับผม ทำอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าตัวลวดมันยัง ลวดมันที่ปลายมันยังมีตัวเคลือบอยู่นะครับ เราต้องเอาฉนวนเคลือบมันออกนะครับผม กล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ปรับกล้องให้ โอเคครับผม เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ เราก็ ปาด หัวแรงไปทำอย่างนี้เลยนะครับ จุ่มลงไปอย่างนี้เลยนะครับ มันจะติดง่ายนะครับ แต่ควันมันจะเยอะหน่อย ใครจะใช้วิธีขูดก็ได้นะครับ ใช้คัตเตอร์ขูด แต่ว่า คัตเตอร์ขูดนี่มันจะลวดมันจะงอนะครับ มันจะไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มันจะไม่มีตะกั่วติดที่ปลายลวด มันจะบัดกรียากเหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้ที่ผมลองมามันจะบัดกรีง่ายสุด เพราะมันจะมีตะกั่วติดมากับปลายลวดด้วยนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเป็นเงาๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นทองๆแต่ตรงปลายจะเป็นเงาๆนะครับ ให้มันมีเงาๆขึ้นนะครับ พอมันเงาๆแล้วนะครับ ให้มันมีตะกั่วติดขึ้นมาด้วยนิดนึง ครับ เวลาเราไปบัดกรีที่บอร์ด เราก็ไม่ต้องเพิ่มตะกั่วยากนะครับ หยอดแค่น้ำยาประสานลงบอร์ดแล้วก็บัดกรีได้เลยนะครับ มันจะติดง่ายนะครับผม ทำทั้งหัวแล้วก็ท้ายนะครับใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำทีละเส้นไปนะครับผมก็ไม่ได้เก่งนะครับผม แต่อยากมาแนะนำเทคนิคให้นะครับผม ใช้วิธีขูดก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดนะครับ หรือว่าบางท่านเซียนๆหน่อยนะครับผม เขาจับลวดอย่างนี้ไปต่อในบอร์ดเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่านั้นคือเขาทำมานานนะครับ แล้วก็หัวแรงเขาค่อนข้างจะดีนะครับทำแบบนั้น แต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่แบบผมก็ทำวิธีนี้ได้เลยครับผม หัวแรงก็ไม่ค่อยดีนะครับ ล้างหัวแรงก่อน ให้มันมีตะกั่วติดมาที่ปลายด้วยนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับผม มันไม่โฟกัส กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค เอาเป็นว่าให้มันมีลวดติดตะกั่วมาสักนิดนะครับผม ประมาณนี้ ให้มันเป็นเงาๆนะครับ จะติดง่าย อันนี้กล้องที่ผมใช้ถ่ายทำอยู่ก็จะเป็นกล้อง A30 นะครับ Samsung A30 มันก็ ลวดนี้ก็ผมแนะนำว่า เวลาเราใช้ในงาน ISP เสร็จนะครับ สัก 2-3 เครื่องนี้เราควรเปลี่ยนลวดเลยนะครับผม ถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าบางที ลวดมันยับมากๆนะครับ เขียนไปมันแดงกลางอากาศมันยิ่งจะทำให้เราเสียเวลานะครับ สู้เราเปลี่ยนเอาลวดเส้นตรงๆดีๆไปเลยดีกว่านะครับผม เพราะลวดพวกนี้ถ้าบัดกรีเข้าบัดกรีออกมันยับง่ายนะครับ ควันตะกั่วนี้ก็อย่าดมมากๆนะครับ มันไม่ได้เหม็นนะ มันหอม แต่สูดเข้าไปนี้มันเป็นอันตรายกับร่างกายมากนะครับผม แฝงไว้ก่อน ฝักนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ น้ำยาประสานนะครับ เก็บไว้ใช้ได้ ได้ไม่เช็ดนะครับ ทีนี้นะครับ ลวดที่ลวดเราที่ปลายลวดเรามีตะกั่วแล้วนะครับ ที่บอร์ดเราก็ไม่แทบไม่ต้องหยอดตะกั่วเลยนะครับ เราเอาบอร์ดมาอย่างนี้ เอาบอร์ดมาอย่างนี้แล้วเราก็ ใช้น้ำยาประสานนะครับ แปะลงไปตรงที่เราจะบัดกรีได้เลยนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็บัดกรีได้เลยนะครับ เพราะว่า มันจะบัดกรีง่ายนะครับ แบบนี้มันจะติดง่าย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมสัก เส้นสองเส้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ครับผมเราก็เตรียมลวดมาในลักษณะนี้นะครับ เปิดหัวแรงนะครับ เราก็ส่องกล้องเข้าไปก่อนนะครับ ว่าเราเจอจุดที่จะจ้ำหรือยังนะครับ แล้วก็เอาลวดนะครับ แปะลงไปตรงจุดที่เราจะจ้ำ นะครับผม อย่าเพิ่งเอาหัวแรงเข้าไปชิดนะครับ จนกว่าเราจะเอาลวดไปแนบจุดที่เราจะจ้ำได้ ติดแล้วนะครับ ทั้งสองเส้น โอเค โอเคนะครับ ตาไก่มันจะต่อง่ายนะครับ แต่ตัวพวกหัว C นี่เรา3 วิเรายกเลยนะครับ ถ้าแช่นานกว่านั้นแช่ประมาณ10 วินี่มันเสี่ยงที่ว่า C มันจะขาดนะครับผม เพราะว่าค่าความต้านทานมันขาดง่ายนะครับตรงนี้ ขดลวดในตัว C อะครับ มันจะไปนะครับ ถ้าเราแช่หัวแรงนานที่ตัว R นะครับ R ผมพูดผิด ถ้า C มันเป็นตัวใหญ่นะครับ ถ้า R มันเป็นตัวเล็ก C นี่ขาดยากแต่ R น่ะไปง่ายนะครับ พูดผิด เราต่อ R กันต่อเลยนะครับ R นี่อย่าแช่นะครับ ครับผมแนวทางการต่อลวด เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อแบ่งปันงานหน้าตัวซ่อมนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ